สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมารีวิวอุปกรณ์ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะคะของฮาชินะคะ ก็กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ในกล่องเขาจะมีคู่มืออันนี้นะคะ ก็ถามว่าใครควรล้างจมูกบ้าง ก็คือคนที่เป็นหวัดคัดจมูกหรือมีน้ำมูกเหนียวข้นและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าหนาวใช่ไหมเราก็จะมีน้ำมูกไหลย้อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็หรือคนที่เป็นโรคไซนัสอักเสบ โรคจมูกอักเสบจากการติดเชื้อ แล้วก็คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็ใช้ได้นะคะ คนที่เป็นโรคหืดหรือโรคซิดริดสีดวงจมูก หรือคนที่เวลาที่เราไปเจอที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆอะไรเงี้ยก็ล้างจมูกได้นะคะ แล้วก็คนที่ได้รับการผ่าตัดจมูกหรือไซนัส แล้วก็คนที่อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถรับประทานยาได้ เช่นคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรนะคะ ในกล่อง Hashi Plus นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เขาก็จะมี อ่า อันนี้ไม่เอาออกมาแล้วก็เป็นชุด อ่า ที่ล้างจมูกนะคะ ก็เปิดมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่ะ เป็นฝาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเกลือที่ผสมเอาไว้ผสมน้ำล้างจมูกมาให้ด้วย เป็นแบบนี้ เนาะ วิธีใช้แต่ละครั้งนะคะ ก็คือผสมน้ำเปล่าที่สะอาดนะคะ ลงไปใน อ่า ขวดฮาชินะคะ ในเขาจะมีขีดบอกไว้ว่าใส่ถึงเท่านี้ แล้วก็ผสมเกลือของฮาชิลงไปนะคะ ก็เขย่าเขย่าให้เข้ากัน อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยวิธีใช้ก็จะมีสองวิธีด้วยกัน แล้วก็เลือกเอาแล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ ก็วิธีใช้แบบแนวขวางกับแบบแนวตั้งนะคะ ก็ใช้ยังไงเดี๋ยวเมย์จะทำให้ดูนะคะ วิธีแรกนะคะ แบบแนวขวางก็คือเนี่ยวางในแนวแบบนี้แล้วเราก็เอียง อย่างเงี้ย เอียง เอียงด้านที่เราจะแปะจมูกเนี้ยขึ้น ก็คือด้านนี้ถูกไหม อืม แล้วก็แนบไอ้รูของขวดนี้นะคะ ให้ตรงกับรูจมูกนะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำเข้าไป คืออันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำนะ ก็คือบีบน้ำเข้าไป แล้วเราให้เรากั้นหายใจนะคะ น้ำก็มันจะเข้าใช่ไหม มันจะเข้ารูจมูกอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วมันก็จะ พอเรากั้นหายใจ มันก็จะย้อนออกมาอีกรูหนึ่ง มันก็คือจะทำความสะอาดภายในโพรงจมูกนะคะ ส่วนที่สองก็คือแนวตั้งนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราเอียงอย่างนี้ใช่ปะ อันนี้เป็นแนวตั้งก็คือแบบนี้ แต่ว่าให้เราใส่หลอดเนี่ยเข้าไปก่อน อย่างนี้เปิดฝาออกมา เสียบ ก็ปิด อย่างนี้นะคะ ก็เป็นวิธีเดียวกัน แต่ว่าจับอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องเอียงหัว ก็คือจับอย่างนี้เลย ก็เลือกเอาแล้วแต่ว่าเราถนัดท่าไหนเนาะ ในการล้างแต่ละทีนะคะ คือเราต้องล้างสองข้างนะ คือทำข้างนี้เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมทำข้างนี้นะคะ ก็สลับทำไปเรื่อยๆจนกว่าที่น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันจะใส ก็คือสะอาดแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วอาจจะยังรู้สึกว่ามีน้ำค้างอยู่ที่ภายในจมูกนะแล้วก็ให้สั่งน้ำมูกเบาๆนะคะแล้วก็น้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะออกมานะคะแล้วก็พอหลังจากใช้เสร็จสักพักเนี่ยอาจจะมีน้ำไหลออกมาบ้างทีนี้ก็ไม่ไม่ถือไม่ผิดปกตินะก็เป็นเรื่องปกติก็มันค้างๆอยู่อย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะคือสั่งน้ำมูกแล้วก็สับๆเอานะคะ แล้วถามว่าทำได้บ่อยแค่ไหนก็จริงๆคือทำได้ทุกวันนะคะวันละสองครั้งคือตื่นเช้ามาแล้วก็ก่อนนอนนะคะอันนี้ไม่ก็ลองใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้มาทำให้ดูนะมันจะเลอะเทอะเปียกอะ ไม่เป็นภูมิแพ้แล้วก็คือจามทุกวันมีน้ำมูกทุกวันคือหายใจแล้วมันคือมีน้ำมูกมันจะแห้งอย่างเงี้ยคือมันก็จะหายใจแบบไม่ได้โล่งเหมือนตอนเหมือนแบบดมยาดมอะไรอย่างเงี้ยตลอดใช่ไหมก็พอล้างแล้วเนี่ยมันจะคือมันจะโล่งขึ้นอ่ะมันจะหายใจแล้วมันจะแบบรู้สึกว่าลมเข้าเต็มรูจมูกได้เต็มที่มากขึ้นนะคะก็ยังไงก็ให้ลองไปดูกันนะคะก็หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปนะคะแล้วก็หรือว่าลองไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เว็บของเขานะคะเดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ให้ด้านล่างใน inbox นะคะก็วันนี้รีวิวจบจบการรีวิวเพียงแต่เท่านี้นะคะก็รอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย